นักบำบัดที่ดีมีความเข้มแข็งจากภายในนะคะ ความเข้มแข็งจากภายในในที่นี้หมายถึงการเข้าใจชีวิตของตัวเอง และเข้าใจชีวิตของคนอื่นนะคะ นักบำบัดที่ดีผ่านการทำงานกับเงื่อนปมของตัวเอง จนเข้าใจว่าความทุกข์และเงื่อนปมเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คนก็จะสามารถใช้พลังบำบัดและพลังการเยียวยาตัวเองที่ทุกคนมีอยู่ภายใน มาใช้ในการเข้าใจตัวเองแล้วก็ก้าวข้ามไป เพราะฉะนั้นนะคะ การเป็นนักบำบัดจึงจำเป็นต้องทำงานกับตัวเองด้วย เพื่อให้มีความเข้มแข็งจากภายใน เพื่อที่เวลาอยู่ตรงหน้าคนนะคะ เราสามารถแผ่พลังของความเชื่อมั่นและความศรัทธาในพลังชีวิตที่จะเยียวยาตนเองได้ เหมือนกันนะคะกับทุกๆวิชาชีพและทุกๆบทบาทที่เราใช้ในชีวิต ถ้าเราเป็นแม่เรามีความเข้มแข็งจากภายใน เราก็จะเป็นแม่ที่ดี ถ้าเราเป็นหัวหน้างาน เรามีความเข้มแข็งจากภายใน เราก็จะมีความสัมพันธ์และเป็นหัวหน้างานที่ดี ทุกบทบาทล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงและความมั่นคงจากภายในของเราค่ะ